กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองแม้โลกจะไม่เข้าใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความคิดเห็นมากมาย หลายคนมักกลัวการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง เพราะกลัวว่าจะถูกตัดสินไม่เข้าใจหรือแม้กระทั่งถูกวิจารณ์ แต่แท้จริงแล้วการกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองคือการจุดไฟศรัทธาและความมั่นใจจากภายใน ไม่ใช่การรอคำชมและการยอมรับจากคนอื่น บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักวิธีพัฒนาตัวเอง เพื่อกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง พร้อมตัวอย่างจริงและกิจกรรมที่ช่วยให้คุณเดินทางบนเส้นทางนี้อย่างมั่นคง ทำไมการเป็นตัวของตัวเองถึงสำคัญ การเป็นตัวเองช่วยสร้างความสุขและความสงบใจ เมื่อคุณไม่ต้องแกล้งหรือพยายามเป็นคนอื่น ชีวิตจะมีความสุขและอิสระมากขึ้น เป็นตัวเองช่วยให้เราดึงดูดคนที่ใช่ คนที่เข้าใจและเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณ ช่วยให้ตัดสินใจในชีวิตได้ชัดเจนและมั่นคง เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆไม่ใช่เพราะคนอื่นต้องการ ตัวอย่างคนที่กล้าเป็นตัวเองแม้โลกจะไม่เข้าใจ คุณเอิญศิลปินที่ไม่ได้รับการยอมรับในตอนแรก แต่ด้วยความมั่นใจในงานศิลปะของตัวเอง เขายังคงสร้างสรรค์ผลงานต่อไปจนได้รับการยอมรับในวงกว้าง คุณโบคนที่เปลี่ยนอาชีพจากงานประจำมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ แม้เพื่อนและครอบครัวไม่เข้าใจในตอนแรก แต่เธอเชื่อมั่นในตัวเองและปัจจุบันมีคนติดตามและชื่นชมมากมาย วิธีพัฒนาการกล้าเป็นตัวของตัวเอง เริ่มจากการยอมรับข้อดีและข้อด้อยของตัวเอง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนมีความงดงามในแบบของตัวเอง ฝึกพูดในสิ่งที่คิดและรู้สึกอย่างสุภาพและจริงใจ แม้อาจจะมีเสียงวิจารณ์ แต่คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองและยืนยันความเป็นตัวเอง ตั้งเป้าหมายที่สะท้อนตัวตนของคุณ ทำสิ่งที่ตรงกับค่านิยมและความฝันของตัวเอง หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบกับผู้อื่น เพราะแต่ละคนมีเส้นทางและจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน กิจกรรมเสริมสร้างความกล้าเป็นตัวเอง เขียนบันทึก ฉันคือใคร และฉันต้องการอะไร ทำให้เข้าใจตัวเองชัดเจนขึ้น ฝึกพูดในสิ่งที่คิดในวงเล็กๆหรือกับเพื่อนสนิทสร้างความมั่นใจในการแสดงออก ตั้งเป้าหมายส่วนตัวที่สอดคล้องกับตัวเอง ช่วยรักษาความชัดเจนของเป้าหมาย ฝึกการมีสติเพื่อยอมรับตัวเองและปัจจุบันลดความเครียดและเพิ่มความสงบ ตัวอย่างกิจกรรมที่เริ่มทำได้ทันที เขียนลิสต์ข้อดีและข้อด้อยของตัวเอง โดยไม่ตัดสิน ฝึกบอกความคิดเห็นของตัวเองในหัวข้อที่สนใจต่อเพื่อนหรือครอบครัว ลองทำกิจกรรมใหม่ๆที่แสดงออกถึงความชอบของคุณเช่นงานศิลปะดนตรีหรือกีฬา ฝึกทำสมาธิเพื่อรับรู้และยอมรับตัวเองอย่างไม่ตัดสิน การกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองแม้โลกจะไม่เข้าใจ คือการจุดไฟศรัทธาและความมั่นใจจากภายในใจของคุณ ไม่ใช่การรอคำชมจากภายนอก เมื่อคุณเริ่มรักและเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะพบว่าเส้นทางชีวิตนั้นง่ายขึ้น และเต็มไปด้วยความหมาย